มาสอนวิธีการออกแบบแล้วก็ลงขายนะครับงาน Print on demand ครับเป็นแก้ว mug สวยๆแบบนี้นะครับ ซึ่งลองเข้าไปดูได้เลยนะครับ แต่ร้านเนี่ยก็ยอดขายนะครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ทีนี้ลองมาดูข้อมูลให้ลึกขึ้นนะครับ อย่างแก้วลายนี้นะครับ ตอนนี้ก็ขายไปแล้วกว่า 558 ใบนะครับทำรายได้ไปแล้ว 2,000 กว่าดอลนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็เกือบเกือบ7-8หมื่นบาทเลยนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับผมก็จะมาที่ Chat GPT นะครับทำการเขียน prompt คำสั่งนะครับเพื่อให้ Chat GPT เนี่ยสร้างลาย pattern ที่คล้ายกับแก้วที่เราเห็นเมื่อกี้ออกมานะครับ เป็นรูปนี้ จากนั้นนะครับผมก็จะนำรูปภาพที่ได้เมื่อกี้นะครับทำการมาวางในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Printify ซึ่งตัวเว็บ Printify นี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น partner หลักของเราเลยนะครับในการที่เขาจะทำการพิมพ์ลายที่เราทำออกมาไปวางไว้ที่แก้วนะครับ แล้วก็จัดส่งให้ลูกค้าให้เราด้วยนะครับ จากนั้นขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็จะต้องการ mock up สวยๆนะครับ เพื่อเอาไปใช้กับแก้วของเราที่เราออกแบบมานะครับ เราก็จะเข้าที่เว็บไซต์ชื่อว่า Place It ครับ แล้วเราก็จะทำการ search หา mug mock up นะครับ นี่นะครับ สังเกตก็จะมี mock up ที่เป็นแก้วนะครับ กับฉากหลังสวยๆ ให้เราเนี่ยเพียบเลยนะครับ เราก็เลือกอันที่ชอบมาได้เลยครับ โอเค สมมติว่าเลือกอันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นธีมคริสต์มาสเหมือนกันนะครับ จากนั้นก็เอารูปภาพเมื่อกี้นะครับ ใส่เข้าไปอีกรอบนึงครับ แล้วก็กด crop ก็จะสังเกตว่าในตัวแก้วที่มีในแบบนะครับเป็นลายที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนนี้นะครับให้เราหา mock up นะครับ mug สวยๆมาเลยนะครับ สัก 6-7 อันได้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะเอาเข้ามาปิดงานใน Canva ต่อนะครับ ก็ทำการเติมตัวหนังสือหรือว่าตกแต่งตามใจชอบได้เลยครับ จากนั้นนะครับก็เข้ามาที่เว็บ Marketplace อย่าง Etsy นะครับเพื่อทำการลงขายสินค้าของเรานะครับ ก็คือใส่รูปภาพใส่รายละเอียดเข้าไปนั่นเอง และสำหรับคนที่คิดว่าขายยากขายไม่ได้นะครับ ต้องลองคิดดูใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าร้านของผมที่เพิ่งเปิดใหม่ไม่นานนักนะครับ ลงของติดกันนะครับ ลงแบบขยันเลยทุกวันก็มีรายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นวิธีการลงขายสินค้าแบบย่อๆนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วแต่ละขั้นตอนเนี่ยยังมีเทคนิคมี detail อีกมากนะครับในการ research หรือว่าทำ SEO การยิง ad การตั้งราคาสินค้า ซึ่งเราจะมีสอนอย่างละเอียดในคอร์สที่ชื่อว่า Print on Demand นะครับท่านใดสนใจสามารถทักแชทมาได้เลยครับ